สำหรับท่านที่ต้องการออมเงิน และสามารถลดหย่อนภาษีได้นะครับ เรามาดูแบบประกันตระกูลฮีโร่ ซึ่งมีผลตอบแทนที่สูงนะครับ แบบแรกเนี่ยเรามาดูฮีโร่ 10/1 ครับ ฮีโร่ 10/1 หมายความว่า นะเรา ออมแค่ครั้งเดียว ฝากแค่ครั้งเดียว แต่รับผลตอบแทนไปถึง 10 ปี และ สามารถลดหย่อนภาษี นะที่ให้มากกว่านะครับ เรามาดูผลตอบแทนนะครับ ประกันลดหย่อนภาษี ที่ให้มากกว่า ผลตอบแทนสูงถึง 2.1% ของจำนวนเงินออมประกันครับคือไม่ต้องเสียภาษีด้วยนะครับ และเราชำระประกันเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ชำระครั้งเดียว คุ้มครอง ชีวิตถึง 105% ของจำนวนเงินออมประกันเลยครับ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับกว่าครั้งเดียว เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ <coughs> ฟีเจอร์ของแบบประกัน นะ คุ้มครอง 10 ปีชำระเบี้ยครั้งเดียวนะครับนี่นะครับ ผลตอบแทน 2.1% 2.1% ทุกปีเลยนะครับ ก็เหมือนกับเราออมเงินไว้ในธนาคารนั่นแหละครับ นะแต่ธนาคารต้องเสียภาษีด้วย อันนี้ไม่ต้องเสียภาษีและยังสามารถคุ้มครองชีวิตด้วย มาดูตารางผลประโยชน์กันนะครับ นะ ตารางผลประโยชน์ตรงนี้นะครับนะ ชำระเบี้ยครั้งเดียวปีละ 100,000 บาทโอ้ชำระ 100,000 บาทอันนี้นะครับ จำนวนเงินออมประกันก็ 100,000 นะครับ นะ ชำระครั้งเดียวเลย ผลตอบแทนที่ได้นะครับคือ 2.1% คือปีละ 2,100 เห็นไหมครับทุกปีรับปีละ 2,100 เรามาดูว่าเงิน 100,000 บาทอยู่ในธนาคารเนี่ยได้ 0.25% ก็คือ 250 บาทต่อปีมาอยู่ตรงนี้ได้ 2,100 บาทไม่ต้องเสียภาษีอีกนะครับ นะ และเรามีความคุ้มครองชีวิตสูงถึง 105% ก็คือ 105,000 บาททุกปีนะครับ นะเห็นไหมครับคุ้มครองชีวิตด้วยในปีที่ 10 ครับ ในปีที่ 10 คืนมาทั้งหมด 102,100 บาท นะครับ นะ รวมแล้วนะครับเงิน 100,000 ต้นของเรายังคงอยู่เหมือนเดิมแต่เราได้มา 121,000 บาทเท่ากับ 121% ก็คือ 21,000 บาทนั่นเองนะครับ ถ้าเราออมธนาคารเราได้ไม่ถึงนี้แน่นอนนะครับและยังสามารถคุ้มครองชีวิตด้วยถึง 105% ด้วยนะครับ พวกอายุที่รับประกันก็คือตั้งแต่ 20 ถึง 65 ปีนะครับ จำนวนเงินขั้นต่ำนะครับ 30,000 ฝากได้ 30,000 เลยครับอันนี้คือตระกูลฮีโร่ 10/1 นะครับ นะ เรามาดูฮีโร่ตัวต่อมานะครับฮีโร่ 10/3 นะครับนะ ฮีโร่ 10/3 เห็นไหมครับ ฮีโร่ 10/3 เมื่อกี้ฮีโร่ 10/1 ก็คือเราออมแค่1ครั้ง ฮีโร่ 10/3 นะครับก็คือนะรับผลตอบแทนสูงสุดถึง 20% ตั้งแต่ปีสิ้นปีที่ 1 ถึงปีที่ 9 ชำระเบี้ย แค่ 3 ปีนะครับ ลดหย่อนภาษีสูงสุดได้ 100,000 บาท นะครับ ฮีโร่ 10/3 เรามาดูรายละเอียดของฟีเจอร์กันนะครับ นะ รายละเอียดก็คืออย่างนี้นะครับจะเห็นได้ว่ารับคืนสูงสุดปีละ 20% เลยครับ ถือว่าสูงมากนะครับ นะแต่ออมแค่ 3 ครั้ง นะครับออมแค่ 3 ปีมาดูผลประโยชน์กันนะครับ นะ ตารางผลประโยชน์ความคุ้มครองนะ จำนวนออมประกันคือ 100,000 บาทชำระเบี้ย 3 ปี นะปีละ 100,000 ก็คือ 300,000 บาทนะครับปีละ 100,000 แต่รับคืนนี่สิครับสุดยอดเลยนะ ปีละ 20,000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  เราออมแค่ 3 ครั้งนะครับ 3 ครั้งนี้เราหยุดออมแล้ว แต่รับผลตอบแทน 30,000 20,000 20,000 ไปจนถึงปีที่ 9 ครับ พอปีที่ 10 นี่สิครับรับอีก 165,000 บาท ต้น 300,000 ก็เป็น 345,000 บาทคือเรามีกำไรเท่ากับ 45,000 บาทโดยไม่รวมภาษีนะครับ นะและมีความคุ้มครองชีวิตนะอีกนะครับเห็นไหมครับ 101,000 เพิ่มขึ้น นะคุ้มครองชีวิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ 303% อันนี้คือฮีโร่ 10/3 ซึ่งก็เป็นผลตอบแทนที่ดีอายุที่รับคือ 20 ปีถึง 60 ปีเช่นเดียวกันนะครับ จำนวนขั้นต่ำก็ 30,000 ใครที่ เก็บออมเงินไม่ได้ก็เก็บแบบนี้ได้เลยนะครับอย่างน้อยก็เหลือเงินแน่นอนในรูปแบบนี้ เมื่อกี้ตัวแรกก็คือ Hero 10/1 ตัวที่2 Hero 10/3 เรามาดูตัวพระเอกกันนะครับคือ Hero 10/5 ครับ ตัว Hero 10/5 เนี่ยนะครับถือว่าเป็นตัวพระเอกผลตอบแทนที่สูงและฟีเจอร์นี่ว้าวมากเลยนะครับนี่นะครับ Hero 10/5 นะ รับเงินคืนปีแรกสูงสุดถึง 20% เหมือนกันนะครับปีที่1ถึง5นะ และรับคืน 100% ปีที่6ถึง9นี่คือจุดเด่นที่สุดยอดมากนะครับ รวมผลประโยชน์ตลอดสัญญาสูงถึง 540% นะครับ คุ้มครองชีวิตถึง 500% ของจำนวนเงินออมประกัน ลดหย่อนภาษีได้ 100,000 เช่นเดียวกันนะครับ เรามาดูฮีโร่ฟีเจอร์ของ Hero 10/5 กันนะครับ เห็นไหมครับ ตั้งแต่ปีแรกเลยรับคืน 20% 20% 20% ปีที่1ถึง5หลังจากนั้นแล้วรับ 100% ปีที่6ถึง9และปีสุดท้ายรับคืน 40% นะครับนี่มาดูตารางผลประโยชน์กัน ความคุ้มครองชีวิตสูงสุดถึง 500% นะครับ ตารางผลประโยชน์เนี่ย เบี้ยออมปีละแสนเห็นไหมครับปีละ 100,000 ปีที่1ถึง5แต่รับคืนปีละ 20,000 20,000 20,000 20,000 1ถึง5 20% นะรับปีละ 20% แต่พอมาปีที่6เนี่ยนะครับเห็นไหมเราไม่ต้องส่งแล้วแสนหนึ่งแต่รับคืนปีละแสนเห็นไหมครับ ปีละแสน และปีสุดท้ายคืนมา 40% คือ 40,000 รวมแล้วเดือนต้นคืนมา 500,000 ก็เป็น 540,000 บาทเท่ากับกำไร 40,000 ไม่รวมภาษีนะครับ นะนี่รับปี6ถึง9รับคืนปีละ 100% นะครับ และคุ้มครองชีวิตสูงสุดถึง 500% ด้วยกัน นะครับนี่คือแผนประกันที่สุดยอดมากนะครับรับถึงอายุ 65 นะครับ ขั้นต่ำซื้อได้ 30,000 ก็ซื้อได้แล้วนะครับ นะ เพราะนั้นเนี่ยนี่คือ แผนประกันในตระกูลฮีโร่ ท่านใดที่ เก็บเงินไม่อยู่หรือ ไม่สามารถบังคับ ตัวเองได้ ก็สามารถเก็บแบบ ตระกูลฮีโร่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องการฝาก5ปีก็ฝาก3ปีไม่ฝาก3ปีก็ออมสัก1ครั้งปีครั้งได้รับคืน10ปีเลย นะครับก็ ลองดูนะครับนะ ออมเสนอให้กับลูกค้า มั่นคงเพราะ ขึ้นอยู่กับกระทรวงการคลังเหมือนกันนะครับ นะรัฐบาลรับรองเป็นประกัน นะครับ